สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับ เรามีรถเก๋งเข้ามาใหม่มาแนะนำลูกค้าเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้านิสสันโน t เครื่อง 1.2 V ปี 2018 เลยนะครับ ค่างวดผ่อนสบายๆนะครับ สบายกระเป๋า รายละเอียดแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันจากภายนอกนะครับ คันนี้สีเทานะครับ สวยนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ ด้านหน้าเดิมๆ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ สีดำนะครับ ตัดเงานะครับ สวยงามเลยนะฮะ แล้วก็ทะเบียนเป็นทะเบียนอุบลราชธานีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ขยับมาด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ มากับตัวรถเลยนะฮะเป็นขอบ 15เป็นล้อแม็กเลยสวยๆ แล้วก็ตรงหูกระจกตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ขยับมาในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ยังใสยังกิ๊กเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดประตูท้าย ดูภายในด้านท้ายนะครับ คันนี้จะเป็น 5 ประตูนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆ ได้กว้างเลยทีเดียวนะครับน่าใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารของเจ้านิสสันโน t คันนี้กันนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมถือว่าใหม่มากนะครับเดี๋ยวนี่เริ่มจากกุญแจเลยนะครับกุญแจจะเป็นแบบ keyless นะครับ ปุ่มกดจะเป็นแบบ push start นะครับ กดปุ่มตรงนี้แล้วก็เหยียบเบรกนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลจะเป็นโทนสีดำนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ กระจกนะครับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ขยับมาที่พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย power นะครับ สามก้านนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ ก็สามารถฟัง AM นะครับ FM MP3 ฟัง CD ได้นะครับ แอร์จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้นะครับมา ปรับได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับแอร์เย็นมากเลยทีเดียวคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมาใช้งานง่าย ขยับมาที่เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ นุ่มนะครับ นั่งสบายนะครับ ถอดซักได้เลยทีเดียว ดีไซน์ก็สวยงามทรงสปอร์ตเลยทีเดียว ในส่วนของห้องโดยสารด้านท้ายก็สะอาดสะอ้าน กว้างขวางน่าใช้งานมากเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมเนี่ยยังใหม่สะอาดสะอ้าน น่าใช้งานมาก 5,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องของเจ้านิสสันโน t คันนี้พร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันจากตัวเครื่องนะครับ โดยรวมนะครับ ภาพรวมเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ เกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ รถไม่มีแต่งเครื่องยนต์นะครับน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับ จุดแต้มสีเดิมโรงงานเลยนะฮะ และก็คานนะครับจะเป็นคานเดิมรถไม่มีชนด้านหน้านะครับ ลูกค้าสบายใจได้ แบตเตอรี่นะครับเราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดเลยน้ำมันเครื่องทั้งหมดเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยทีเดียวแผ่นเพจมอกยังอยู่ครบนะครับกระโปรงนะครับจะเป็นกระโปรงเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับคันนี้ได้รถใหม่มากนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้านิสสันโน๊ตคันนี้นะครับปี 2018 ราคา 289,000 บาทนะครับค่างวด 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยทีเดียวลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยทุกอาชีพเลยลูกค้าสนใจโทร 098-469-6699 นะครับบริษัท SOMYONG CARCENTER หรือทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยเรามีแอดมินคอยบริการลูกค้านะครับสำหรับน้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ